เงินเดือน 9,100 บาทจะได้รับเงินบำนาญประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่นะครับ มาพบกันกับซีรีส์เงินบำนาญประกันสังคมนะครับ ซีรีส์ที่จะพาทุกท่านนะครับไปคำนวณเงินบำนาญนะครับ ที่จะได้จากประกันสังคมนะครับ โดยคุณก็เลือกเอาว่าคุณอยู่เงินเดือนในแรงไหนนะครับ อยู่ใน EP ไหนนะครับ ก็ลองคลิกเข้าไปดู ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นเงินเดือน 9,100 บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ สูตรบำนาญจากประกันสังคมนะครับ สูตรคำนวณเงินบำนาญชราภาพนะครับ คือเงินกรณีชราภาพที่ประกันสังคมจ่ายให้กับผู้ประกันตนรายเดือนตลอดชีวิต ผู้ประกันตนจะได้รับเงินบำนาญชราภาพ 20% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้าย และจะบวกเพิ่ม 1.5% ของระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบทุกๆ 12 เดือนนะครับ เราต้องมาเรียนรู้สูตรคำนวณกันทุกคลิปวิดีโอเลยนะครับ เพื่อจะได้ย้ำนะว่าสูตรคำนวณเนี้ยมันคำนวณยังไง จะได้ไปคำนวณเองได้นะครับ สูตรคำนวณมี 2 สูตรนะครับ ต่างกันเล็กน้อยนะครับ สูตรแรกในกรณีที่จ่ายครบ 180 เดือน 180 เดือนเท่ากับ 15 ปีนะครับ ก็เอา 20 นะครับ 20 ไปคูณ 10,000 ไปคูณ เรทเงินเดือนนะครับ ค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ติ้งต่างนะ ตัวอย่างเนี่ยเป็น 15,000 นะครับ หาร 100 ก็เท่ากับได้ 3,000 บาทตลอดชีวิตนะครับ ได้เงินบำนาญ 3,000 บาท กรณีสูตรคำนวณถ้าเป็นเกินกว่า 180 เดือน จะมีการคำนวณบวกเพิ่ม 1.5 นะครับ ของจำนวนทุกๆ 12 เดือนนะครับ หรือทุกๆปี นั่นเองก็เอาไปคำนวณกัน เราไปดูการคำนวณกันเลยดีกว่าครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ทำงานส่งประกันสังคมมา 35 ปี จำนวนเงินสมทบ 9,100 บาทนะครับ วิธีการคิดนะครับ ผมก็จะหาส่วนต่างของจำนวนปีนะครับ โดยเอาจำนวนปีที่เราส่งประกันสังคมมาตั้งนะครับ ลบด้วยจำนวนปี ลบด้วย 180 เดือนหรือ 15 ปีนะครับ ก็จะได้จำนวนปีส่วนเกินคือ 20 ปี สูตรคำนวณนะครับ 1.5 คูณ 20 เท่ากับ 30 นี่คือ 30% ที่จะไปบวกกับ 20 นะครับ 20 บวก 30 เท่ากับ 50 คุณมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินบำนาญ 50% ของค่าจ้างเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายนะครับ 60 เดือนสุดท้ายเรายกตัวอย่างเป็น 9,100 นะครับ ก็เอา 50 คูณ 9,100 และหาร 100 ที่ต้องหาร 100 เพื่อให้มันกลายเป็น เพื่อให้มันหารเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ หาร 100 เนี่ยคือหารเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะเท่ากับ 4,550 บาท นี่คือเงินบำนาญที่คุณจะได้ต่อเดือนนะครับ 4,550 บาทนะครับ มาจาก 50% ของ 9,100 นั่นเองนะครับ ไม่งงนะ เข้าสู่คำนวณเลยแล้วคุณจะออกมาเป๊ะอย่างที่ผมบอกไว้นะครับ ต่อมาทำงานส่งประกันสังคม 30 ปีจำนวนเงิน 9,100 บาทจำนวนเงินเดือน 9,100 บาทนะครับ30ลบ15เท่ากับ15นะครับ 1.5 คูณ 15 เท่ากับ 22.5 20บวก 22.5 นะครับคูณ 9,100 หาร 100 เท่ากับ 3,868 บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 25 ปีจำนวน 9,100 บาทนะครับ ส่วนเกิน 180 เดือนคิดดังนี้ 35ลบ15 เท่ากับ 10 ปี 1.5 คูณ 10 เท่ากับ 15 20บวก15 คูณ 1คูณ 9,100 บาท หาร 100 เท่ากับ บำนาญ 3,185 บาทนะครับ ทำงานส่งประกันสังคมมา 20 ปีนะครับจำนวน 9,100 บาทนะครับ 20ลบ15 เท่ากับ 5 1.5 คูณ 5 เท่ากับ 7.5 20บวก 7.5 คูณ 9,100 หาร 100 เท่ากับ 2,503 บาทนะครับตลอดชีวิต ทำงานส่งประกันสังคมมา 15 ปีจำนวน 9,100 บาทนะครับ20 คูณ 9,100 หาร 100 เท่ากับ 1,820 นะครับเงินบำนาญจากประกันสังคม เรามาดูตารางทั้งหมดนะครับแต่ละท่านเนี่ยส่งประกันสังคมมาไม่เท่ากันแน่นอนนะครับผมรู้ดี เพราะนั้นผมก็เลยทำตารางทั้งหมดนะครับว่าเงินเดือน 9,100 บาทเนี่ยส่งประกันสังคมมาจำนวนปีเท่านี้คุณจะได้รับบำนาญเท่าไหร่นะครับ ตารางนี้ให้คุณไปเทียบดูนะว่าเวลาคุณคำนวณออกมามันได้ตรงตามที่ผมบอกหรือเปล่านะใครได้ตรงก็ลองคอมเมนต์มาใครได้ไม่ตรงก็คอมเมนต์มาด้วยเช่นเดียวกันเดี๋ยวเผื่อจะเข้าไปแก้ให้ว่าคำนวณ ถูกผิดอย่างไรนะครับ จำนวนปีที่ส่งประกันสังคม35 ปีได้ บำนาญ 4,550 บาทส่งมา34 ปีได้ 4,414 บาทส่ง33 ปีได้ 4,277 บาทส่ง32 ปีได้ 4,141 บาทส่ง31 ปีได้ 4,004 บาทส่ง30 ปีได้ 3,868 บาทส่ง29 ปีได้ 3,731 บาทส่ง28 ปีได้ 3,595 บาทส่ง27 ปีได้ 3,458 บาทส่ง26 ปีได้ 3,322 บาทส่ง25 ปีได้ 3,185 บาทส่ง24 ปีได้ 3,049 บาท ส่ง23 ปีได้ 2,912 บาทส่ง22 ปีได้ 2,776 บาทส่ง21 ปีได้ 2,639 บาทส่ง20 ปีได้ 2,503 บาทส่ง19 ปีได้ 2,366 บาทส่ง18 ปีได้ 2,230 บาทส่ง17 ปีได้ 2,093 บาทส่ง16 ปีได้ 1,957 บาทส่ง15 ปีได้ 1,820 บาทนี่คือจำนวนที่ส่งประกันสังคมนะครับว่าจะได้เงินบำนาญประกันสังคมเท่าไหร่นะครับ เริ่มน่าสนใจไหม นะครับหลายท่าน ลองไปคำนวณดูนะครับเพราะผมแจกจุดสูตรคำนวณทุกคลิปแหละนะครับเพราะต้องการให้ทุกท่านเนี่ยเอาสูตรคำนวณนั้นไปคำนวณเองดีกว่านะครับจะได้เข้าใจแต่ทำไมถึงจะจำเป็นจะต้องทำคลิปการคำนวณนะครับในแต่ละฐานแรงเงินเดือนนะครับก็เพราะว่าจะได้รู้กันว่าไอ้สิ่งที่เรา เรียนรู้กันไปนะครับว่าคำนวณเท่านี้เท่านั้นเนี่ยมาคำนวณจริงมันจะได้ตรงตามที่ บอกไว้หรือเปล่านะครับลองดูนะลองดู นะครับก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสำนักงานประกันสังคมนะครับ สอบถามเพิ่มเติมรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ1506นะครับ24 ชั่วโมงหรือเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสำนักงานประกันสังคมนะครับ คอมเมนต์มาใต้คลิปวิดีโอด้านล่างได้นะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็แชร์คลิปวิดีโอหากคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับเพื่อที่เราจะได้มีกำลังใจและก็ทำคลิปวิดีโออื่นๆนะครับมาพูดคุยเรียกว่าพูดคุยดีกว่านะครับ